สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือ NIA กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว เดินเกมใหญ่ปี 2026 โดยการเปิดตัวโครงการ Startup Thailand Deep Tech Venture 2026 ชวนสตาร์ทอัพเทคโนโลยีเชิงลึกไทย ลุยสนามจริงในประเทศญี่ปุ่น เส้นทางเร่งสปีดสู่ตลาดต่างประเทศแบบเข้มข้น ตั้งแต่การยกระดับโมเดลธุรกิจให้พร้อมแข่งขันระดับสากล การโค้ชเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญ การเรียนรู้ตลาดเป้าหมายแบบเจาะลึก จนถึงการจับคู่ธุรกิจกับพันธมิตรและนักลงทุน เพื่อผลักดันให้นวัตกรรมไทย ต่อยอดสู่การใช้งานจริง และความร่วมมือเชิงพาณิชย์อย่างเป็นรูปธรรม
วัตถุประสงค์ของการเกิดโครงการนี้นะเรามองว่า Deep Tech เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคตนะพอเวลาเราพูดถึง Deep Tech เนี่ยแน่นอนที่สุดการเกิดขึ้นของ Deep Technology เนี่ยมันต้องเป็นที่ความขั้นสูงนะมีการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็เป็นที่ป้องกันการเลียนแบบที่ยาก แล้วเรามองว่า Deep Tech เนี่ยมันน่าจะเป็นหัวใจสำคัญในการที่ทำให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยสามารถเติบโตได้ เราจะเห็นนะว่าในประเทศที่เศรษฐกิจมีการเติบโตที่สูงมากแบบก้าวกระโดด ประเทศที่อยู่อันดับ top 10 ของโลก ส่วนใหญ่แล้วนะมี Deep Technology มี Deep Tech Startup ที่ทำธุรกิจที่มีการเติบโตสูง อย่างง่ายๆฮะเทสลาก็เป็น Deep Technology เป็น Deep Tech Startup ที่เกิดขึ้นมา หรือแม้กระทั่งตัวของอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ ที่เราเห็น หรือแม้กระทั่งการเกิดขึ้นของ AI เหล่านี้เป็น Deep Technology ฉะนั้นนะเราเลยมองว่าสิ่งเหล่านี้ประเทศไทยเรามีนักวิจัยที่เก่ง มีนักวิทยาศาสตร์ที่เก่ง ในบริษัทเอกชนขนาดใหญ่เอง ก็มีแลบวิจัย เริ่มมีการวิจัยที่เชิงลึกที่มากขึ้น เราจึงอยากส่งเสริมให้มี Deep Tech Startup ถามว่า Deep Tech Startup จะมาจากไหนหนึ่งอะจากรั้วมหาวิทยาลัย เราต้องการสร้าง Deep Tech Startup จากรั้วมหาวิทยาลัย ที่ผ่านมาเราเห็นของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เราเห็นตัวของมหาลัยมหิดล เราเห็นของ หลาย ๆ ที่ที่มีเกิดขึ้นอย่างเช่นที่เชียงใหม่นะหรือว่าทางเกษตรจะเป็นแม่โจ้ แต่เราเชื่อว่าในมหาวิทยาลัยที่สาย tech หรืออุทยานวิทยาศาสตร์ทั่วประเทศนั้น ยังมี Deep Tech ที่ยังอยู่ และเราคิดว่าน่าส่งเสริมให้มีการเติบโตสู่ global สองมาจากตัวของบริษัทขนาดใหญ่ที่เป็นบริษัทที่มี R&D ไม่ว่าจะเป็น PTT SCG นะบริษัท CP หรือแม้กระทั่งบริษัทยา Pharmaceutical ในประเทศไทยนั้น หรือ Biotechnology หรือด้าน DNA ก็จะมีเรื่อง Deep Technology ที่เขาทำวิจัยที่สามารถ spin off เป็นธุรกิจได้ และ3สถาบันวิจัยนะ ที่ทำวิจัยในผลงานต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะ spin off เป็น company ขึ้นมาเอง เป็น Deep Tech Company หรือว่าอาจจะ license เทคโนโลยีนี้แล้วเกิดธุรกิจก็ได้ ฉะนั้นนะการที่เกิด Deep Tech ก็แสดงว่าผลงานหลักๆ ดีๆ ของประเทศไทยนั้น ได้ออกสู่เชิงธุรกิจอย่างแท้จริง Deep Tech Venture Startup Thailand Deep Tech Venture นั้นจึงเป็นการที่เราจะสร้าง Startup เหล่านี้ขึ้นมา ตอนนี้เราเชื่อว่าการเปิดรับสมัครในวันนี้นะที่เปิดตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมเป็นต้นมาถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์เนี่ยเราจะเป็นการ pool ข้อมูลสำคัญของบรรดา Deep Tech ที่อยู่ใน Ecosystem ของประเทศไทย และเราจะรู้เลยว่ากลุ่มที่มาสมัครกับเราเหล่านี้ ต้องการที่จะออกไปในตลาดสากล ต้องยอมรับนะบางครั้งเรามีอาจจะมี Deep Tech แต่บางครั้ง CEO หรือว่าอาจจะเป็น Co-founder อาจจะไม่มีวัตถุประสงค์อยากไป global เลยก็ได้นะ อันนี้เรา force ไม่ได้ แต่เราเชื่อว่าถ้าท่านเป็น Deep Tech Startup Pain Point ที่ท่านแก้ นวัตกรรมที่ท่านสร้าง มันต้องตอบโจทย์ให้ได้ในระดับ global ถ้า Deep Tech ของท่านสามารถตอบโจทย์ใน global ได้ โอกาสที่ท่านจะเป็นยูนิคอร์นโอกาสที่ท่านจะสร้างผลกระทบธุรกิจจะเกิดได้มากขึ้น ฉะนั้นนะจึงเป็นโครงการที่เราจะต่อจิ๊กซอว์เรื่องของ Deep Tech Startup ให้ครบ Ecosystem ในการส่งเสริมให้ออกสู่ตลาดสากลค่ะ เรามองว่า 3 ตัวนี้นะเป็นอุตสาหกรรมหลักที่ประเทศไทยเรามีขีดความสามารถในการเข้มแข็งที่ดีนะเราเข้มแข็งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการแพทย์ แล้วก็เรื่อง Green Climate และสำคัญที่สุดเนี่ยเรามีเรื่องของ Circular Economy มากมาย เรามองว่า3กลุ่มอุตสาหกรรมนี้เป็น3กลุ่มอุตสาหกรรมที่มันจะ match กับที่ญี่ปุ่นได้ดี ฉะนั้นถ้าประเทศอื่นเราอาจจะมีเทคโนโลยีอื่นที่เป็นแนว Deep Tech ที่ตามมาด้วย แต่ในโครงการนี้ที่เปิดขึ้นของเรื่องของ Japan จะเน้นใน 3 กลุ่มอุตสาหกรรมนี้เป็นสำคัญ ซึ่งเราทำการ study ดูแล้วว่าเป็น 3 กลุ่มที่จะมีโอกาสในการ matching และเติบโตในต่างประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่นค่ะ เราบอกว่าเวลามี Deep Tech นะมันก็มีทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่านะ ฉะนั้นณเวลานี้ท่านแข่งบนพื้นฐานที่เท่าเทียมกัน ว่าท่านจะมีแนวโน้มสนใจตลาด global มองธุรกิจในญี่ปุ่นอย่างไร ฉะนั้นนะท่านก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลในเบื้องต้น ฉะนั้นท่านจะเป็น Deep Tech ที่ทำมานานแล้ว หรือเป็น Deep Tech หน้าใหม่ อันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะ ไม่มีแต้มต่อเท่านั้นนะท่าน ทุกคนมันเริ่มใหม่ในเวทีนี้ด้วยกัน ฉะนั้นถ้าท่านสนใจและเป็น Deep Tech จริงๆ หรือท่านยังไม่มั่นใจว่าท่าน Deep Tech หรือเปล่า apply มาเราจะบอกให้ว่าท่านเป็น Deep Tech Startup หรือไม่ แล้วเราจะดูว่าสิ่งที่จะส่งเสริมให้ท่านสามารถเติบโตได้ ถ้าไม่ใช่โครงการนี้ เรายังมีโครงการอื่นของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ กับภาคีเครือข่ายอีกมากมาย ในการส่งเสริมสตาร์ทอัพในประเทศไทย ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันที่มากขึ้นค่ะ ก็ร่างพรบสตาร์ทอัพนะ ตอนนี้เนี่ยผ่านขั้นตอนของการประชาวิจารณ์แล้วทุกท่านก็เห็นว่าประชาวิจารณ์ไปตั้งแต่ก่อนยุบสภานะท่าน ฉะนั้นพอยุบสภาเสร็จแล้วเนี่ย process ตอนนี้ได้ final draft แล้ว ก็เหลือขั้นตอนที่จะต้องเข้า รัฐสภา ซึ่งตอนนี้แน่นอนที่สุดนะไม่มีใครผ่านกฎหมายใหม่แน่นอน เพราะทุกคนเนี่ยต้องรอการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภานี้ แล้วก็รวมถึงการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็มีเรื่องของสสต่างๆ ให้ครบถ้วนนะ ฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้น่าจะเป็นหนึ่งกฎหมายที่เป็น priority หลักของรัฐบาลชุดใหม่ กับสสหรือรัฐสภาชุดใหม่ ที่จะขับเคลื่อนกฎหมายฉบับนี้ให้ผ่านโดยเร็วที่สุด เพราะกฎหมายฉบับนี้นะมันคือโอกาสของประเทศไทย เป็นกฎหมายที่จะสร้างโอกาสที่ดีกับสตาร์ทอัพและเป็นการทำให้สตาร์ทอัพไทยนั้นอยู่ในเรดาร์ในการจับตานโยบายหลักของประเทศไทย และที่สำคัญนะกฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่มีแนวความคิดเพิ่งร่างมาในวันสองวันนี้ ย้อนกลับไป 8 ปีที่แล้ว คอนเซปต์นี้ได้มีการพูดถึง แล้วเราจะต้องรอกันอีกนานแค่ไหน ในขณะที่ประเทศอื่นนั้น ผ่านกฎหมายที่มากมายที่ส่งเสริมสตาร์ทอัพ เราจะบอกว่าประเทศไทยเราเน้นเทคโนโลยี แล้วสตาร์ทอัพคือหัวใจไหม ถ้าสตาร์ทอัพคือหัวใจ กฎหมายฉบับนี้จะทำให้หัวใจนั้นเข้มแข็งและเต้นแรงอย่างมีจังหวะที่เร็วขึ้นค่ะ ถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยแน่นอนที่สุดถ้าท่านอยู่ทางสายทางการเมืองท่านก็จะรู้ว่าเลือกตั้งเสร็จปุ๊บ กว่าจะตั้งรัฐบาลได้ กว่าจะรับรองผ่านกกตเสร็จสรรพเนี่ยก็น่าจะหลังจากนี้อีกประมาณเกือบ2เดือน นะ8กุมภานับไปอีกประมาณ 2 เดือน กว่าจากนั้นจะมีกฎหมายเราเชื่อว่าภายในไม่เกิน 6 เดือนนะ ตัวกฎหมายฉบับนี้จะถูกบรรจุและเข้าไปสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร เพราะหนึ่งสำคัญที่สุด ถ้าท่านดูนโยบายในการหาเสียงของรัฐบาล ทุกพรรคทุกสีแล้วกัน พูดถึงสตาร์ทอัพนวัตกรรมนะ ฉะนั้นนะเมื่อท่านผ่านเข้าสู่รัฐสภา เข้าสู่การเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน เพราะสตาร์ทอัพก็คือประชาชนคนหนึ่งนะ ก็หวังว่าท่านจะช่วยส่งเสริมกฎหมายที่ดี ที่จะส่งเสริม Ecosystem และทำให้ประเทศไทยเราสามารถเป็นสตาร์ทอัพ hub ในเวทีโลกได้ เชื่อไหมต่างชาติบอกว่าเราจะเป็น hub ของ Southeast Asia ทำให้ได้ไม่ใช่เรามีกฎหมายหรือยังเราไม่มีนะ ฉะนั้นสิ่งนี้มันจะทำให้บอกเห็นว่าเรามีแนวทางที่จะส่งเสริมทั้งสตาร์ทอัพและสร้าง Ecosystem ให้เวทีของสตาร์ทไทยนั้นเป็นศูนย์กลางของสตาร์ทอัพในเวทีโลกค่ะ